คน
สวัสดีค่ะ มาพบกับพวกเรา
ควีนทูปวันนี้นะคะมามี้แอนและก็น้องควีนนะคะ เราจะมาทำ challenge ที่มีชื่อว่า
Real Food versus Canned Food
ใช่แล้วค่ะ อาหารจริง versus อาหารกระป๋องนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าใครได้กินอาหารจริง ใครได้กินอาหารกระป๋องกันนะคะ
แล้วก็เราจะมาเฉลยคำตอบตั้งแต่คลิปที่แล้วค่ะ
ใช่ค่ะคำถามที่แล้วนะคะ ที่มามีถามไปว่า
ปลาหมึกยักษ์มีกี่หัวใจ
ใช่ มีหัวใจกี่ดวง คำตอบก็คือ สามดว
สามดว
ง
ง
เย้ ใครตอบถูกเก่งมากเลยค่ะ ตบมือ เย้ แล้วก็ก่อนที่จะไปเริ่มทำ challenge กันนะคะ ใครที่กำลังดูช่อง Queen Tube อยู่นะคะ และยังไม่ได้กดติดตามนะคะ น้องๆมีเวลา ห้า วินาทีนะคะ
แล้วเพื่อนๆนะคะก็จะไปปุ่มนี้ค่ะ จากนั้นก็กดปุ่มกระดิ่งค่ะ จากนั้นก็บอกว่าโอเค
พร้อมไหมคะ ห้า วินาที น้องควีนนะ
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง
เย้ ทันกันใช่ไหมคะหมอมีคิดว่าทุกคนต้องทำได้แน่ๆเลยเยี่ยมมากเลย แล้วก็ก่อนที่เราจะไปเริ่มทำ challenge กันนะคะ เหมือนเดิมเช่นเคยค่ะ จะมีคำถามมาให้น้องๆ ได้ร่วมตอบคำถามสนุกกันอีกแล้วนะคะ อย่าลืมดูจนจบนะคะ เพราะว่าคำถามจะมาตอนละตอนไหนก็ไม่รู้ โอเคนะคะ เดี๋ยวไปเริ่ม challenge กันเลยค่ะ
Yes! Oh no. Rock, paper, scissors, shoes. Rock, paper, scissors, shoes.
เย้
Ah! เอ๋
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม โอ้เย้ yes!
อุ
Oh my!
้ ยหมอมีได้สับปะรดกระป๋อง
น้องคุยไม่เคยกินสับปะรดกระป๋องน้องคุยเคยกินแต่เงาะกระป๋อง
อืม นี่มันมีเงาะอยู่ด้วย
เย้
จริงๆแล้วอะค่ะ มันก็คือเงาะยัดไส้สับปะรด เพราะฉะนั้นหมอมีได้กินทั้งเงาะและก็สับปะรดเลย two in one
มามีลูกไม่เคยกินลูกขอลองชิ้นหนึ่งได้ไหมคะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวเรามากินกันเล
น้องคุยจะ
ย
ลองดูของมามีก่อนเพราะว่าคุณไม่เคยกินค่ะ
จ้า ไม่เป็นไรนะคะ ใครอย่าว่าน้องควีนแย่งของหมามีกินนะคะ เพราะว่าน้องไม่เคยกินค่ะ
กินอะไรเนี่ยกินสับปะรดกระป๋องหรือว่ากินว้าวไม่สับปะรด
มันมี <laughs> มันมีสับปะรดอยู่ข้างในแต่มันเป็นยัดไส้เงาะอยู่นี่ไง
เดี๋ยวมันมีกัดครึ่งหนึ่ง
นี่ไงคะ นี่เห็นไหม
ใครเคยกิน
มีสับปะรดอยู่ข้างใน
ใครเคยกินบ้างบอกน้องควีนด้วยนะคะ
อื
ไหน
ม
นี่
อร่อย
อืม
อร่อยไหม อร่อยมาก
น่าจะรสชาติเงาะ
อืม ได้แบบรสชาติเงาะกบสับปะรดเลยค่ะ
แบบว่าอร่อยมากกรอบด้วย
ใช่ อร่อย สับปะรดท่าทางจะกรอบอ่ะของลูกอ่ะ โอ้ได้ยินเสียงกรอบไหม อร่อยไหม เปรี้ยวเหรอ เปรี้ยวเหรอ ขอให้ชิมหน่อยนะ
อืม
มันเปรี้ยวเหรอลูก
อืม
อืม อร่อย เย้ เมื่อกี้อร่อยเนาะ
อ่า
สับปะรดกับสับปะรดกระป๋องยัดไส้เงาะอร่อยมาก เงาะยัดไส้สับปะรด
ใช่
โอเค ตอนนี้ก็เป็นรอบที่สอง
Rock paper scissors shoot.
เย้
โอ้
มามีขอสลับ
หนึ
หนึ่
่
งสองสาม
งสองสาม เย้ Oh my god.
แล้วควีนจะหัวเราะทำไม แล้วควีนจะหัวเราะทำไม อันนี้นะคะหมามีได้ผักกาดค่ะ ส่วนของน้องควีนนะคะ ผักกาดกระป๋องค่ะ เป็นผักกาดดองนะคะ ส่วนของน้องควีนนะคะนี่
นี่เป็นผง
ผักกาดกระป๋องนะคะ อุตส่าห์หัวเราะหมามีคิดว่าหมามีได้แย่กว่าของตัวเองใช่ไหม
ไม่ลูกชอบแบบกระป๋อง
เหรอโอเค เอากิน
ว้าว
เอาซ่อม
ฟู
น้องควีนเจอผักกาดดองบ่อยมากเลย เอาเดี๋ยวเรามากินผักกาดกันดีกว่าค่ะ ของมามีนะคะ ผักกาด เป็นผักสดค่ะ ส่วนของน้องควีนนะคะ เป็นผักกาดกระป๋อง
คิดไม่ขึ้น
หยิบไม่ขึ้นใช่ไหม
ได้ได้ได้
อ้าว เป็นไง
ต้องต้องไปล้างมือมันเลอะมือเผ็ดมากเลยค่ะ
เผ็ดเหรอ อืม ของมามีเป็นผักกาดสดนะคะ ใช้ทำกินสดๆก็ได้ค่ะ แบบใช้กินกับน้ำพริกผักกาด
ผัดอะไรก็ได้ค่ะ
ใช่ พอแล้ว <laughs> แต่ว่ามันมีกลิ่นแบบเหม็นเขียวอ่ะ มันกลิ่นแบบ กลิ่นเหมือนหัวไชเท้าอ่ะนะ
ไม่ได้กินเพราะอร่อยค่ะกินว่าเผ็ดค่ะ
เนาะ <laughs> จิงจู้ อุ้ย
เย
เย้
้
แล้วจะเบียดมาทำไม ฮะ ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นค่ะ
เอามา
Rock paper scissors shoes.
เอาเลือก อ่ะปลุกมาไหมนะ
อันนี้ค่ะ
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม เย
อู้
้
ของมามีนะคะเป็นข้าวโพ
เงาะกระป๋องน้องคุยชอบมาก
ด มามีก็ชอบกินไม่ใช่เงาะกระป๋องข้าวโพดกระป๋อง แต่ของมามีนะคะเป็นข้าวโพดต้มนะคะ
น้องควีนชอบข้าวโพดกระป๋องมากมันหวานอร่อยด้ว
อ๋ออ่าอ่า
ย
อ่าเดี๋ยวมามีแกะให้มา อู้น่ากินมากเลย
ว้า ว
อันนี้นะผักไก่
ผักไก่
ข้าวโพด ไม่ใช่ผักไก่ ผักกาดเอ้ยไม่ใช่ ข้าวโพดเนี่ยข้าวโพดกระป๋องเนี่ยมามีชอบซื้อมาทำทูน่า corn salad ให้น้องควีนกินเนี่ยค่ะมามีก็ซื้อ
นี่มันก็เป็นเม็ดข้าวโพดแต่ว่ามีน้ำด้วย
อืมน่าจะหวานนะของลูก
ใช่ค่ะ
อืมขอชิมหน่อยได้ไหมคะอืมอันนี้อร่อยกว่า โอเค เดี๋ยวเราไปรอบต่อไปกันเลยค่ะ เย้ เริ่ม ยังเคี้ยว <laughs> ว่าทำไมถึงไม่ค่อยช่วยเย่เพราะยังเคี้ยวข้าวโพดไม่หมด เอาเคี้ยวให้เสร็จก่อนลูก เป็นคนใต้ เป็นคนอะไรของควีน
นี่เขียวดุกดุกอยู่เนี่ยเนี่ย
From where? From garbage ไอ้ควีนตัวเล็กนิดเดียว มาช่วยกันช่วยกันควีนกรี๊ดตกใจหมด
Rock, paper, scissors, shoot.
Paper scissors shoes เย้
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม โอ้ย
โอเยโฮเล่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 
โฮเล
โฮเล่โฮเล่โฮเล่
ของหมาไม่เป็นอะไรอ่ะ
ขอน้องควีนเป็น
ของมามีนะคะเป็น peel tomato นะคะของน้องควีนนะคะก็คือมะเขือเทศนะคะมะเขือเทศพันธุ์ราชินีค่ะ เป็นมะเขือเทศปอกนะคะในซอสมะเขือเทศค่ะ ในน้ำมะเขือเทศไม่ใช่ซอสใน tomato juice นะคะในน้ำมะเขือเทศนี่นะคะของมามีนะคะเป็นมะเขือเทศที่ปอกเปลือกนะคะในน้ำมะเขือเทศโอเคเดี๋ยวเรามากินดีกว่า
เออ
ควีนอยากกินไหมลูก รสชาติเหมือนมันน้ำมะเขือเทศเลย
อุ้ยมีซอสออกมาด้วย
ไม่อร่อยเลย มันขมขมเค็มเค็มยังไงไม่รู้อะมันเสียรสชาติมะเขือเทศไปเลยเนี่ย
เย
เย้
้
มาเลย มีกลิ่นอีกแล้ว
กลิ่นหอมเนาะ
กลิ่นอะไรอ่ะ มา
Rock paper scissors shoot
Paper scissors shoes อ่าเลือก
เอาวันดี
โอเค หนึ
หนึ่งสองสาม
่งสองสาม
เย้
อุ้ย
เฮ้ย
ปลาดุก ปลาดุก
ปลาดุก
ปลาดุกย่าง คำถามก็คือ เจ้าปลาดุกตัวนี้ค่ะ มีที่มามาจากแหล่งใด
ข้อหนึ่งน้ำจืด
ข้อหนึ่ง
ข้อสองน้ำเค็ม ข้อสามน้ำข่อย
น้ำกร่อยไม่ใช่น้ำข่อย น้ำกร่อยค่ะ โอเค ถ้าใครรู้คำตอบแล้วนะคะ รีบคอมเมนต์เข้ามาด้วยนะคะ แล้วก็หวังว่าทุกคนคงจะตอบถูกกันนะคะ ปลาดุกมาจากแหล่งนะแหล่งน้ำชนิดใด นี่นะคะ
ปลาดุกแบบนี้มันไม่อร่อยเลยแบบส้มตำอร่อยอร่อย
นี่แหละปลาดุกร้านส้มตำ
แต่แบบนี้ไม่ไม่อร่อยอ่ะ
เหรอลูกไม่ชอบหรอ
ไม่ครับ
เพราะว่ามันไม่ มันแบบเนื้อมันไม่แห้งไง ที่ร้านส้มตำเขาทำให้แบบเขาปิ้งจนแห้งเลยใช่ไหมอืม ของน้องควีนปลากระป๋องอร่อยไหมคะ
ครับ
โอเค สำหรับวิดีโอนี้นะคะ ก็จบลงแล้ว อร่อยด้วย
ครับ
ถ้าใครชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า
Stay cool and be a queen. Bye bye.
บาย